เมียนมากำลังเผชิญอากาศร้อนจัดอุณหภูมิพุ่งเกินค่าเฉลี่ยทั่วประเทศ ไม่เพียงเฉพาะประเทศไทยที่ฤดูร้อนปีนี้ต้องเผชิญกับความร้อนอย่างหนัก ในแต่ละวันบางพื้นที่อุณหภูมิเฉียดไปถึง 40-42 องศาเซลเซียส เรียกได้ว่าร้อนมาก แต่เมียนมาประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงของไทย ก็กำลังเผชิญกับฤดูร้อนที่สภาพอากาศร้อนอบอ้าวอย่างหนัก โดยอุณหภูมิเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทั่วประเทศ สำนักอุตุนิยมวิทยาและอุทกวิทยาของเมียนมาระบุว่า อุณหภูมิตอนกลางวันที่ภูมิภาคสกายและรัฐฉานทางตะวันออกของประเทศ ในวันศุกร์ที่ 5 เมษายนที่ผ่านมา สูงกว่าค่าเฉลี่ยประจำเดือนเมษายนถึง 5 องศาเซลเซียส ขณะที่อุณหภูมิในภูมิภาคอื่นๆ เช่น เนปิดอว์ มัณฑะเลย์ มะกเว ตอนเหนือและตอนใต้ของรัฐฉาน รัฐชิน และรัฐกะยา สูงกว่าค่าเฉลี่ยปกติ 3-4 องศาเซลเซียส ทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขของเมียนมาได้ออกแนวปฏิบัติเพื่อดูแลสุขภาพ ซึ่งป้องกันโรคภัยอันเกี่ยวกับความร้อน ในขณะที่อุณหภูมิปรับตัวสูงขึ้นทั่วประเทศ